พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ 33 คัมภีร์อังคุตตรนิกายทศกนิบาตว่าด้วยการอบรมจิตใจด้วยอสุภสัญญา กล่าวคือในครั้งพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ป่าไม้สีเสียดใกล้เมืองเสตพยะนั้น มีกุฎุมพีสามพี่น้องชาวเมืองเสตพยะซึ่งมีชื่อว่ามหาการคนหนึ่ง มัชฌิมการคนหนึ่ง จุลการคนหนึ่ง พี่ชายใหญ่กับน้องเล็กได้เที่ยวไปบรรทุกสินค้ามาจากนานาสถานด้วยเกวียน500เล่ม คนกลางคือคนที่มีชื่อว่ามัชฌิมการนั้นได้อยู่บ้านขายสินค้าที่พี่ชายกับน้องชายนำมา อยู่มาคราวหนึ่งสองพี่น้องนะก็คือมหาการกับจุลการได้บรรทุกสินค้าต่างๆด้วยเกวียน500เล่มไปที่กรุงสาวัตถีไปพักอยู่ในระหว่างกรุงสาวัตถีกับพระเชตวันซึ่ง ใกล้ๆกันหรือว่าติดต่อกัน มหาการได้เห็นพวกอริยสาวกชาวกรุงสาวัตถี มีการถือดอกไม้ของหอมเป็นต้น ออกจากกรุงสาวัตถีไปในเวลาเย็นเพื่อจะได้ฟังธรรม ก็จึงได้ถาม บุคคลเหล่านั้น พอได้ทราบแล้วก็คิดว่าเธออย่าประมาทดูแลเกวียนเราจักไปฟังธรรม ครั้นไปถึงแล้วก็ไหว้พระตถาคตเจ้าแล้วก็นั่งในที่สุดแห่งประชุมชนในวันนั้นพระตถาคตเจ้า ผู้ทรงทศพลญาณก็ได้ทรงแสดงอนุปปิกถา แล้วทรงแสดงโทษแห่งกามารมณ์ทั้งหลายโดยอเนกปริยายด้วย ทุกขขันธสูตรเป็นต้นตามสมควรแก่อัธยาศัยของมหาการ ครั้นมหาการได้ฟังแล้วก็คิดว่าเราจะต้องละสิ่งทั้งปวงไปไม่มีทรัพย์สมบัติอันใดไม่มีญาติมิตรผู้ใดติดตามเราไปได้ ในเมื่อเราตายแล้วเราจะต้องการอะไรด้วยฆราวาสเราจักบรรพชา เมื่อมหาชนถวายบังคมลาแล้วก็ทูลขอบรรพชาต่อองค์พระศาสดา เมื่อองค์พระศาสดาตรัสถามว่าผู้ที่เธอควรอำลาไม่มีหรือก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์มีน้องชายอยู่คนหนึ่งพระเจ้าข้า เมื่อรับสั่งว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปอำลาน้องชายเสียก่อนก็ทูลรับว่าพระเจ้าข้า แล้วกลับมาบอกน้องชายว่าน้องเอ๋ย สมบัติทั้งปวงนี้เธอจงดูแลน้องชายถามว่าก็พี่เล่าจะไปไหนตอบว่าเราจะไปบรรพชา ในสำนักขององค์พระศาสดา เมื่อน้องชายอ้อนวอนด้วยประการต่างๆไม่อาจให้กลับใจได้จึงว่าตามใจเถิดมหาการก็ไปบรรพชาอยู่ในสำนักองค์พระศาสดา ฝ่ายจุลการก็คิดว่าเราจักพาพี่ชายสึกให้ได้แล้วก็ตามไปบรรพชา ต่อมาภายหลังมหาการได้อุปสมบทแล้วก็เข้าเฝ้าองค์พระศาสดาทูลถามถึงธุระในพระศาสนา เมื่อองค์พระศาสดาตรัสตอบว่ามีธุระอยู่สองประการก็กราบทูลว่าข้าพระองค์จักไม่อาจทำคันธธุระให้เต็มที่ได้ เพราะข้าพระองค์ได้บรรพชาในเวลาอายุมากแล้ว ข้าพระองค์จักทำวิปัสสนาธุระให้เต็มที่กราบทูลดังนี้แล้วจึงได้ขอเรียน โสสานิกะธุดงค์พอคนทั้งปวงนอนหลับหมดแล้วก็ออกไปสู่ป่าช้า เวลาจวนสว่างก็กลับมาวิหารก่อนคนทั้งปวงตื่นขึ้น ครั้งนั้นก็มีหญิงเฝ้าป่าช้าคนหนึ่งนะชื่อว่านางกาลีซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่เผาศพ นางกาลีได้เห็นที่ยืนที่นั่งที่เดินจงกรมของพระเถระเจ้านะก็จึงคิดว่าใครหนอมาที่นี่ เราจักจับให้ได้เมื่อไม่อาจจับได้ก็ได้จุดประทีปไว้ที่กระท่อมในป่าช้า แล้วก็พาบุตรธิดาไปนั่งแอบอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ได้เห็นพระเถระเจ้ามาถึงในเวลาเที่ยงคืนก็ไปไหว้แล้วถามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ในที่นี่หรือ พระเถระเจ้าก็ตอบว่าจ้าเราอยู่ในที่นี้ จึงว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าธรรมดาผู้อยู่ป่าช้าควรจะรู้จักข้อวัด พระเถระเจ้าก็ไต่ถามว่าเราควรจะปฏิบัติข้อวัดของเธออย่างไรได้ถามเสียว่าควรทำอย่างไรอุบาสิกาเขาตอบว่าผู้อยู่ในป่าช้าควรบอกแก่ผู้รักษาป่าช้าและบอกแก่พระ ผู้ใหญ่ในวิหารบอกแก่นายบ้านจึงจะเป็นการดี พระเถระเจ้าถามว่าเพราะเหตุอะไรนางกาลีตอบว่าเพราะพวกโจรที่ทำโจรกรรมแล้วเวลาถูกพวกเจ้าของติดตามมาก็จะทิ้งของไว้ที่ป่าช้าแล้วก็หนีไป พวกคนที่ติดตามมาก็จะทำอันตรายแก่ผู้อยู่ในป่าช้าแต่เมื่อบอกแก่คนเหล่านั้นแล้วคนเหล่านั้นก็จะช่วย กัน ได้ กั้นกลางไว้นะก็คือว่าช่วยปกป้องนั่นเอง พวกเรารู้จักการอยู่ในที่นี้ตลอดเวลาเท่านี้ของพระผู้เป็นเจ้าองค์นี้ท่านไม่ใช่โจรเพราะฉะนั้นจึงควรบอกแก่คนเหล่านั้น พระเถระเจ้าจึงถามว่าสิ่งอื่นที่ควรทำมีอีกหรือนางกาลีตอบว่ามีอีก คือพระที่อยู่ในป่าช้าไม่ควรฉันปลาไม่ควรฉันเนื้อไม่ควรฉันแป้งไม่ควรฉันงา ไม่ควรฉันน้ำอ้อยงบเป็นต้นไม่ควรนอนกลางวันไม่ควรเกียจคร้าน ไม่ควรมีความโอ้อวดไม่ควรมีมารยา ควรมีอัธยาศัยดีเวลาคนทั้งปวงหลับหมดแล้ว จึงควรมาจากวัดและควรกลับไปวัดก่อนคนทั้งปวงตื่นขึ้นถ้าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ในที่นี้ด้วยอาการอย่างนี้ก็จักอาจให้กิจบรรพชิตถึงที่สุดได้ถ้ามีคนทั้งหลายนำศพมาทิ้ง ข้าพเจ้าจักยกศพขึ้นที่เรือนยอดจักทำสักการะด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นแล้วก็จักเผาถ้าไม่อาจยกศพขึ้นที่เรือนยอดได้ก็จะยกขึ้นที่เชิงตะกอน แล้วจักเผาจักใช้ ขอก็ออกมาไว้ในภายนอกจักสับฟันด้วยขวานให้ขาดเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วก็โยนเข้าไปในกองไฟจักบอกให้ท่านมาดู พระเถระเจ้าก็รับว่าดีแล้วอยู่มาวันหนึ่งพระเถระเจ้าก็ได้ไปดูนางกาลีเผาศพได้แลเห็นศพมีร่างกาย ถลอกเหมือนกับโคด่างมีเท้างอห้อยลงแล้วก็มีมืองอหน้าผากไม่มีหนัง พระเถระเจ้าก็ปลงอนิจจังว่าอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวาเกิดขึ้นแล้วนิรุชฌันติก็ดับไปเตสังวูปสโมสุโขการที่สังขารทั้งหลายสงบระงับไปในนิพพานนั่นแหละเป็นความสุขดีว่าดังนี้แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ เป็นนั้นว่าจบเรื่องพระเถระเจ้าผู้อบรมอสุภสัญญาจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพียงเท่านี้ ส่วนพระจุลการที่บวชด้วยคิดว่าจะพาพี่ชายสึกนั้น ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนอย่างใดก็คิดถึงแต่ฆราวาสนึกถึงแต่บุตรภรรยา ไม่ได้อบรมอสุภสัญญาหรืออนิจจสัญญาอย่างไรเลยลงท้ายก็ถูกพวกภรรยาบังคับให้สึกแล้วก็สึกไปเพราะฉะนั้น องค์พระจอมไตรศาสดาจึงได้สอนให้ภิกษุทั้งหลายอบรมจิตใจด้วยสัญญา10ประการมีอนิจจ สัญญาเป็นต้นดังแสดงมา ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเถิด